ลานหญ้าเราจะมีทั้งหมดหก step นะคะ
อ่า
อ่าแล้วทีนี้แต่ละ step ถ้าถ้าสมมติว่าลูกค้าจะเหมา จะอยู่ที่ step ละ สามพัน
โอ้คุ้มนะ
จะกางได้ หกถึงเจ็ด เต็นท์นะคะ ส่วนที่ว่าถ้าลูกค้าไม่ได้เหมา step เนาะ
อ่าฮะ
ก็เราก็จะรับจองเป็นที่หัวละ สองร้อยเนาะแต่ต้องจอง
ให้เพื่อนๆดูก่อน มุมด้านบน จะไล่ลงไปเรื่อยๆนะแล้วเราจะพาเดินดูว่ามันสุดขนาดไหน สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับหาแต่แนว Channel วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
นครศรีธรรมราชนะครับ
อำเภอวังน้ำเขียว วันนี้เราอยู่กันที่ลานอะไรนะภูร่าเริง ไม่มีไร่แล้วเพื่อนภูร่าเริง วังน้ำเขียว อันนี้ที่เห็นข้างหลังผมนี่ก็คือเป็นจุดลงทะเบียนหรือว่าจุดเช็คอินนะครับ มาถึงก็ให้มาลงทะเบียนตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปเลือกลานอีกทีหนึ่งเนาะ
อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูจุดลงทะเบียนก่อนว่าเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวตามผมไปดูครับอ้าวแล้วก็ที่เห็นด้านหลังผมนี่คือจุดลงทะเบียนจุดเช็คอินเนาะถ้าเพื่อนๆมาก็มาตรงนี้ก่อน มาลงทะเบียนก่อน ว่าเราจองมาอะไรประมาณนี้ข้างในก็จะมีพวกอะไรอะร้านค้าสวัสดิการของทางลานที่นี่ก็มีขายของขายอาหารตามสั่ง เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ นี่ก็
อืม
เป็นของขายด้านใน ก็จะมีพวกขนมพวกอะไรต่างๆเออของใช้ที่
ของใช้นะคะเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มแล้วที่นี่มีร้านกาแฟนะ
อืม
เป็น coffee เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเมนู นี่ แล้วก็มีพวกอาหารตามสั่งพวกหมูกระทงหมูกระทะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยว
เข้ามานะคะก็จะมาติดต่อตรงนี้นะคะก็คือที่จองไว้นะคะก็มาแจ้งชื่อนะคะตรงนี้เลยแล้วก็จะมีพี่ๆของที่ดูแลร้านนะคะพาเราไปเลือกลาน
เออเลือก
เลือกโซน
เอออะไรประมาณเนี้ยเออ
เลือกจุด นะคะ
อันนี้ก็เป็น
ด้านในนะคะก็ยังมีโต๊ะสำหรับไว้
ทานข้าว
นั่งรับประทานอาหารนะคะด้านในนะคะ
เออ เฮ้ยที่นี่ไม่ได้มีแค่ชั้นล่างนะ มีชั้นบนอีกอ่ะเดี๋ยวพาไปดูก็ของขายก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวอ่ะเราพาไปดูโซนด้านบน สั่งอาหารแล้วก็สามารถขึ้นมาทานข้างบนนี้ได้นะครับอ่ะแล้วมาทางนี้ด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรลานจอดรถลานจอดรถ
ลานจอดรถ
ที่นี่จะไม่ให้จอดแบบ ไม่ได้จอดใกล้ใกล้ที่กลางแล้ว
ใช่
ลงของแล้วก็มาจอดข้างหลังนี่ แล้วก็จะมีข้างๆอีก นี่ก็พาดู
ขึ้นมาดูวิวชมวิวรับประทานอาหารด้านบนได้นะคะ
ด้านบน อ่ะ โอ้โหสุดยอด
กว้างมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบสะอาดมากนะคะที่นี่ วิวแบบโหชัดเลยของทุกมุมนะคะ
ลมเย็นอ่ะ ที่นี่ลมลมลมพัดตลอดนะเพื่อน
ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งละ
อ่ะให้เพื่อนๆดูก่อนมุมด้านบน จะไล่ลงไปเรื่อยๆนะแล้วเราจะพาเดินดูว่ามันสุดขนาดไหน
วันนี้คนเยอะมากนะคะ แต่ว่าก็คือทางร้านก็จัดสรรได้
เป็นสัดส่วนนะอืม
ค่อนข้างดีมากนะคะ
พี่เดินดูแลตลอดนะ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกันข้างล่าง เอาครับเพื่อนๆหลังจากลงมาจากจุดลงทะเบียนนะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อกันเลยข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ห้องน้ำก็จะมีโซนตรงนี้
ณ ปัจจุบันยังมีห้องน้ำจุดเดียวนะคะ
เดี๋ยวให้ตากล้องพาดูห้องน้ำหญิงก่อนอ่ะว่าเป็นยังไงอ่ะเดินไปดู
นี่ก็คือห้องน้ำหญิงนะคะ อันนี้ก็เป็นสุขานะคะ ห้องแรก โอเคมากนะคะ ความสะอาดก็คือถอดรองเท้าเข้ามานะคะ ก็จะสะอาดนะคะ ห้องอาบน้ำจะมีสองนะคะ ก็จะมีกระจกมีฝักบัวนะคะ ชั้นวาง มีหนึ่งมีสองนะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้มีคนเข้านะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ มีอ่างล้างหน้านะคะ มีกระจก ความสะอาดนะคะ โอเคเลย ไปกันต่อที่ห้องน้ำชายนะคะ
นะครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับที่ห้องน้ำชายนะครับ นี่อันนี้ข้างจุดลงทะเบียนนะเพื่อนๆ
เพื่อนไปไหนคะ อ้าวไปหาแต่แนว
<laughs> ก็มาต่อกันที่ห้องน้ำชายนะครับเพื่อนๆด้านหน้าก็จะมีรองเท้าให้เราเปลี่ยนนะครับก่อนเข้าห้องน้ำอ่ะเปลี่ยนอย่างนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้าทำแบบสไตล์ใหม่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนะ อืม มีสามอ่าง อันนี้มีห้องห้องอาบน้ำนะพี่เขาเขียนไว้สองห้อง นี่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะเพื่อนๆเขาติดไว้ข้างหลัง เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น นี่มีกระจกให้ด้วย อืม อันนี้ก็อาบน้ำพร้อมสุขา นี่อาบน้ำพร้อมสุขาเหมือนกัน นี่ก็อาบน้ำพร้อมสุขาเหมือนกันครับ ก็ ที่ โถปัสสาวะอยู่ด้านหลังนะเพื่อนๆอยู่สี่โถ อ่ะ ออกมาจากห้องน้ำชายนะครับ ก็จะมี จุดล้างจาน จุดล้างจาน สี่อ่าง แล้วก็ แล้วก็ที่ทิ้งขยะนะ
อยู่ข้างๆกันเลยนะคะ
เราจะแบ่งที่ใส่เศษอาหารไว้ให้พร้อม
อือฮึ
อืม อ่ะ เดี๋ยวดูไปดูลานกันต่อ
ไปร้านข้างบนก่อนเลยละกันเนาะเริ่มที่จุดด้านบนก่อนแล้วก็ไล่ลงไปนะคะ
ที่นี่ก็จะแบ่งเป็นชั้นๆนะครับ หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าของร้านเขาบอกว่าแบ่งเป็น step
ตีแบนละสี่ร้อยหกสิบ
<laughs> stage <laughs> เมื่อกี้มีเสียงจากเพื่อนเข้ามา <laughs> ที่นี่ก็แบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไล่ลงไป ก็จะตามวิว เขาบอกว่าเหมา stage ได้ stage ละสามพันนะครับเพื่อนๆ
ก็ลองทักเข้ามาสอบถามนะคะก็เหมือนเดิมเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดเพจ ของที่ภูร่าเริงให้นะคะ
อ่าให้ติดต่อเนี่ย เดี๋ยวให้ขึ้นตรงนี้เลยปึ๊บ อ่า เดี๋ยวขึ้นชื่อเพจให้ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวก็ไปไล่ดูว่าแต่ละชั้นเป็นยังไง อันนี้คือชั้นหนึ่งนะ ติดกับจุดลงทะเบียน
อืม
นี่ อ่ะ อ่ะ ไปต่อกันชั้นสอง เอาง่ายๆ <laughs> ตอนนี้คือสมาชิกเยอะ ก็ตอนนี้เรายืนอยู่ชั้นสองเนี่ย ให้ให้ให้เพื่อนๆไล่ลงไป ตอนนี้ก็นับได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดชั้นนะ แต่ว่ามีข้างล่างอีก
ใช่
เดี๋ยวก็พาเดินดูไปเรื่อย
แล้วก็จากที่มองนะคะก็คือแต่ละชั้นเนี่ยได้ไม่เกินประมาณ สิบละกัน
ไม่แต่ข้างแต่ข้างบนจะจะเล็กหน่อย
อืม
แต่ข้างล่างลงไปเนี่ยจะจะกว้างขึ้น เออ
วิวก็ตามระดับชั้นเลยนะคะอันนี้สวยนะคะวันนี้นะคะคนเยอะแน่นมาก
เออ เป็นวันเสาร์ด้วย
บาง บางจุดอาจจะยังไม่ได้ถ่ายให้เนาะเพราะว่า
เออ
บางเต็นท์ก็อาจต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึง
จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้
ใช่
เออ เอาเนี่ยลงมาก็เป็น
อันนี้ก็เป็นชั้นที่สาม
stage ที่สาม stage ที่สามก็จะ ใหญ่ขึ้นไปหน่อย
กว้างเนาะ
เออ กว้างขึ้นไปหน่อยก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ห้าเต็นท์ก็มีธงมี tarp กลาง เฮ้ย หกเจ็ดเลยนะ หกเจ็ด อ่ะ ต่อไป stage ที่สี่ stage สี่ก็จะกว้างขึ้นไปอีก แต่ว่าเดินเดินอุ๊ยเดินไม่ได้นะ
ใช่
มันแน่นมันแน่นมันแน่นเพื่อน
คนเยอะคนเยอะค่ะ คนเยอะจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวพาถ่ายดูข้างๆ
ร้านเปิดใหม่ซึ่งแบบคนเยอะ
กำลังเป็นที่นิยมมาก
วิวดี เป็นที่น่าสนใจมากตอนนี้นะคะ มากันอยู่ที่หยุดกันที่ตรงจุดนี้
อ่ะจุดนี้ก่อนนะก็ก็มีกฎนะเพื่อนกรุณาห้ามส่งเสียงดัง เป็นเหมือนกันเช่นเคย ทุกที่ห้ามส่งเสียงดังเกินสี่ทุ่มก็รักษากฎกันด้วย แล้วก็ห้ามก่อกองไฟบนพื้นหญ้าเออเพราะว่าหญ้าเขาก็ดูแลนาน
บนสนามหญ้านะคะ
แล้วที่นี่ก็มีอาหารนะเพื่อน นี่ add ไลน์ไป หรือว่าสั่งในเพจ
ใช่สั่งนะคะ
เออ
add ไลน์ไปสั่งอาหารนะคะ เครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวก็จะมีทางที่ดูแลร้านนะคะ ไปส่งให้
เราสั่งมาแล้วนะ
นะคะ
พวก
อือฮึ
ถ่านพวกอะไรเงี้ยแชทไปปุ๊บพี่ก็มาส่งเลยโซนไหนโซนไหนเต็นท์สีอะไรเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นรายละเอียดเมนูให้
มีพิซซงพิซซ่าด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ในเพจนี่มีจิ้มจุ่มอีก
ก็คือเอาง่ายๆสะดวกมีเต็นท์มามากางอย่างเดียวอาหารนะคะ
เฮ้ย
ทางที่ร้านมี
เต็นท์เขาก็มีให้เช่านะ
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวจะเอ้ยเดี๋ยวจะพาไปคุยเจ้าของร้าน ตอนนี้พี่เขากำลังน่าจะรับลูกค้าอยู่
อืม
จะผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ อันนี้ที่เห็นด้านหลังผมนี่เป็นนี่นะถังน้ำแข็ง
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ว่าตั้งไว้เฉยนะ ที่นี่คือมีโปรโมชั่น น่าจะเต็นท์ละยี่สิบเพราะเรามาสองเต็นท์
ใช่ เป็นบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ตักเลยทั้งคงทั้งคืน
นี่นะคะจุดนี้นะคะอยู่ตรงจุดนี่เลย
อ่าใครจะกินเลยเขาจะลงมานะ นี่อ่า
เต็นท์ละยี่สิบเนาะเออเต็นท์ละยี่สิบนะคะ
เต็นท์ละยี่สิบ ตักไปเลย ใครจะกิน
บุฟเฟ่
กิน
ประมาณนั้น
เออ อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายดู
เห็นไหม
เรื่อยๆเออ
ทำไมคนถึงเยอะดูดิ คือวิวแบบดีนะคะ โล่งอันนี้คือ
เพราะว่า
จะหกโมงอะนะคะ อ๋อ และที่สำคัญที่นี่เหมาก็จะส่วนตัว
เนี่ยตรงนี้พี่เขาเหมาแล้วนะสอง stage นี้ stage ละสามพัน
เออ
เออ ก็ให้เพื่อนๆไปประเมินราคาเอาอันไหน คุ้มไม่คุ้มอะไรก็ไปประเมินราคาเอา ถ้ามากันเยอะเออคุ้มอยู่แล้วฮะ
อืม
เออ
ก็เพื่อนส่งเสียงมาว่าอัพราคานะคะ ก็อัปเดตกับทางเพจเรื่อยๆนะคะ ณ ปัจจุบันที่เรามาคือเนี่ย พี่เขาแจ้งแล้วว่าตรงเนี้ยไม่ว่ามีคนจองไว้นะคะ
มาช้าแต่จอง
ซึ่ง วิวดี
เออวิวดีตรงเนี้ย แล้วลงไปปุ๊บต่อไปเขากำลังปรับปรุงกันอยู่
อืม
เออ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะคะ เนี่ยตรงเนี้ยคือกำลังทำนะคะ
พาเดินลงดูปะ
กำลังทำแล้วก็มีคนกลางลงไปเนี่ยไล่เรื่อยๆเลย
หรือว่าไง
ซึ่งทางร้านนะคะ อันนี้อาจจะยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ ที่ยังไม่เห็นแบบ ยังไม่ได้ปูพื้นหญ้ายังไม่เรียบร้อยดีนะคะ
อ้าวแล้วก็มาถึงเวลานี้เอ้ยเพื่อนๆคงจะถามว่าเอ้ยเต็นท์ของผมอยู่ตรงไหน ตอนแรกเรามาคือว่างนะ แต่คือเราเลือกตรงจุดนี้ เพราะว่ามันเป็นส่วนตัวดีเออเนาะเพราะพี่เขาให้เหมาเลยสองเต็นท์เออ อ่านี่
เดี๋ยวเราพาไปดูตรงที่เราเลือกลงละกันนะคะ อาจจะไม่ได้แบบโหหญ้าเขียวแบบเหมือนฝั่งนู้นเนาะแต่ก็เลือกความเป็นส่วนตัวนะคะ
ได้สามชั้นเลยนะ
อืม
เราเลือกลงตรงนี้ พี่เขาเหมาให้สามชั้นเลยเออ
ชั้นนอนชั้นกิน
<laughs> ชั้นนอน ชั้นกิน แล้วก็ชั้นทำกับข้าว
ใช่
แต่ตรงเนี้ยคือหญ้าพี่เขาเขาเรียกว่าไง
คือ
น้ำมันขาด ตอนเนี้ยคือพี่เขากำลังปรับปรุงนะ
ค่ะ
ก็ต้องฟื้นฟูไป แต่สำหรับผมคือบรรยากาศตรงเนี้ยคือมันแบบโอเคอะคือไม่ต้องไปติดไม่ต้องไปเบียดก็ตรงนี้ก็โอเคนะเขาเรียกว่าพี่ที่ลานเขาเรียกว่าอะไรโซนหลังโซนข้างบ้านผู้กอง
ใช่ เออเออเออใช่
เออ โซนข้างบ้านผู้กองเขาเรียกตรงนี้โซนข้างบ้านผู้กองอ่ะ
อ่ะ มาถามเพื่อน บรรยากาศตรงนี้เป็นไง
เลิศมาก สบายกินได้แบบสบายสบายเลย
ส่วนตัวปะ
ส่วนตัวมากค่ะ
เห็นปะ
จองไว้เลยนะ ถ้ามารอบหน้าจองตรงนี้ได้เลย
ข้างบ้านข้างบ้านผู้กอง
ข้างบ้านหน้าบ้านผู้กอง
เออ มาเดี๋ยวไปข้างล่างไหมไป เดี๋ยวไปดูข้างล่างต่อพาเดิน
ยิ่งลงมาก็ยิ่งวิวสวย ไม่มีใครแบบมากางเต็นท์บดบัง อันนี้คือคือเรามองตามชั้นนะ
เดี๋ยว อันเนี้ยชั้นที่พี่เขากำลังปรับปรุง เราจะพาไปคุยกับเจ้าของร้าน ถ้าได้คืนนี้ก็จะพาไปคุย เออ อันนี้ เออ แล้วก็
เห็นไหมคะ กว้างมาก
นี่ อ่ะไปลงไปดูข้างล่าง อันนี้พี่เขากำลังปูหญ้าเทียมนะ เนี่ย ตรงเนี้ยโซนตรงเนี้ย
อืม เห็นป่ะคนแน่นทุกชั้นเลย
ลงไปได้อีก
จองดีกว่า ไม่แนะนำ walk in นะ แต่ถ้าใครสะดวกแบบไม่อยากจองก็ walk in มาเลย แต่เราอะจองมานะคะ
อืม จองดีกว่า ทางเพจเขาจะได้ เอ้ย ทางร้านเขาจะได้ง่าย ๆ เขาจะได้จัดทรงจัดโซนไว้
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างล่างต่อลงไปเรื่อยๆเลย
อันนี้ก็จะเป็นพี่ๆที่ดูแลนะคะ
ดูแลดีอ่ะ
โอ้โห แบบคนดูแลเยอะมาก รับรองเลย
ที่มองไปไม่มีปลั๊กไฟแต่พี่เขาดึงไฟลงมานะเออ
อืม
พี่ก็ต่อไฟลงมาให้เรื่อยๆ นี่ เนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเอารถลงมาจอดได้นะตัวเนี้ย
อืม
หญ้าเพิ่งปูสดๆร้อนๆเลยคือวันนี้
ใช่
เนี่ยที่พี่เขาบอกคือวันนี้อ่ะเดี๋ยวพามาดูโซนตรงนี้
โซนนี้ก็เป็นที่น่าสนใจ
อืมเพราะว่าวันนี้ลูกค้าเยอะ
นะคะถ้า
พี่เขาบอกลูกค้าเยอะ นี่จะประมาณนี้ นี่เขากำลังสร้างเหมือนกันนะพี่กำลังสร้างห้องน้ำหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปถามพี่เขาก็จะสุดประมาณนี้
เห็นปะ หอห้องน้ำใช่ไหมคะกำลังสร้าง
อ๋อกำลังสร้างนี่พี่เขาบอกกำลังสร้างห้องน้ำนะครับเพื่อนๆเพราะว่าโซนข้างล่างจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นไปไกลเนาะ
อืม
เออ อาทิตย์หน้าใช่ไหมพี่เนี่ยพี่บอกอาทิตย์หน้าเสร็จแล้วงานไวด้วย อืม
วิเหมือนจะเห็นแวบๆเหมือนพี่ที่ดูแลร้านปะ
อ่า
พอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปคุยรายละเอียดกับ พี่ที่ดูแล ภูร่าเริงวังน้ำเขียวนะครับ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพี่อะไรนะครับที่
พี่ลูกหมีค่ะ
อ่าพี่ลูกหมีที่ดูแลภูร่าเริงนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาบอกรายละเอียดเพื่อนๆเนาะว่าที่นี่เป็นยังไง ที่นี่ค่ากางเต็นท์เท่าไหร่พี่
อ่าสองสองร้อยต่อคนต่อคืนค่ะ
อ่า
แล้วก็จะมีอ่าเป็นค่าน้ำแข็งบุฟเฟ่ยี่สิบบาท
โหว้าวมากนะอันเนี้ย
อ่า
ต่อเต็นท์ต่อคืนค่ะ
คุ้มเพื่อนๆเราตักมาแล้วสองถังกัน
เออคุ้ม คุ้มคุ้มคุ้มเพราะว่าเต็นท์ละใช่ไหมคะต่อเต็นท์โอ้
ยี่สิบบาทค่ะ
อ่าเต็นท์ละยี่สิบบาทมากี่คนก็คิดเป็นเต็นท์
ใช่ค่ะคิดเป็นเต็นท์ค่ะ
อ่า แล้วก็ที่นี่ก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วยใช่ไหมพี่
มีเต็นท์ให้เช่าค่ะเป็นจะเป็นเต็นท์เปล่านะคะ
อ่า
เป็นเต็นท์เปล่า
อ่า
อืมขอรายละเอียดเช่าที่เช่าเต็นท์หน่อยค่ะพี่หลัก
ได้ค่ะอ่าจะมีราคาแปดร้อยอ่าราคาแปดร้อยนี่คือจะนอนได้สามถึงสี่ท่านนะคะ
อ่าครับ
อืม
อ่าแล้วก็จะมีราคาหกร้อย
อ่า
นอนได้สองถึงสามท่านค่ะ
อ่า
อือหือ
แล้วก็จะมีราคาสามร้อยจะนอนได้สองท่านค่ะ
แล้ว กางให้ด้วยใช่ไหมพี่ เมื่อกี้ผมเห็นเออ
กางให้ด้วยค่ะกางให้ด้วยค่ะ
โอ้โห
ที่นี่กางให้ด้วย
ใช่ค่ะกางให้ด้วย
แล้ว ขอแจมนิดนึง เมื่อกี้เราของมาลง พี่เขามี
เออใช่ใช่มีคนช่วยด้วยอ่ะพี่
พนักงานพี่เขามาช่วยขนของด้วย
ค่ะ
อันนี้คือ
สุดยอด
คือเป็นเหมือนแบบคนดูแลก็คือมาช่วยกัน
ใช่ค่ะมาช่วยกัน
ใช่
อืมอันเนี้ยเราเห็นแล้วเราว้าวมากเลยนะมีรถเข็น
แล้วก็ เออ มีรถเข็นให้
ใช่ค่ะ
อันนี้เลือกได้เลยโอ้ว้าวมาก
บริการของทางร้านเออ ก็เขาไม่ให้จอดตรงนี้อยู่แล้ว เขามีลานจอดรถของเขา
ใช่ค่ะ
แล้วร้านอาหารนะคะพี่เห็นมีป้ายร้านอาหารตามสั่งด้วย
ค่ะมีค่ะ
อืม
ปิดกี่โมงคะอันนี้
อ่าปิดสองทุ่มค่ะคุณลูกค้า
อืมเออ
ปิดสอง
หมูกระทะด้วยใช่ไหมคะ
หมูกระทะด้วยอ่า
หมูกระทะต้องสั่งกี่โมงไหมพี่
อ่าต้องอ่าลูกค้าจองเข้ามาใน
ต้องล่วงหน้าไหม
inbox ได้สั่งล่วงหน้าได้แล้วเราก็จะจัดเตรียมไว้ให้ว่าลูกค้ามาวันไหนเราจะจัดเตรียมไว้ให้อะค่ะ
อื ม เออ เดี๋ยวรายละเอียดเราขึ้นตรงนี้ หมูกระทะตึกว่า
อืม
แคมป์คาเผาไฟค่ะ
ชุดเท่าไหร่บ้าง เออ แล้วก็มีอะไรอีก มีเมื่อกี้เห็นมีพิซซ่งพิซซ่าด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะมีพิซซ่ามีอาหารตามสั่งอ่าแล้วก็จะมีอ่าเป็นอ่าพวกส้มตำอะไร
เออ
โอ
อย่างนี้หมูกระหมูก้ระทะหมูจุ่มอะไร
คือพร้อมเลยอ่ะ
เออ
ยำอะไรอย่างนี้มีเรามีเมนูให้ค่ะ
คือมาแบบว่ากางเต็นท์อย่างเดียวอาหารมา
ครบอะ
ค่ะ
สั่งที่นี่เราว่าคุ้ม
อ่าเครื่องดื่มก็มีอะไรอย่างเงี้ย
โอ
แล้วโต๊ะเก้าอี้อ่ะพี่มีไหม
้
โต๊ะโต๊ะเก้าอี้ให้เช่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โต๊ะเก้าอี้ ใช่
ใช่
อ่าทางร้านเรายังไม่ไม่มีโต๊ะเก้าอี้ให้เช่าเพราะว่า
อ๋อตอนนี้ยัง
อ่าแรกๆที่เราเปิดเนี่ยคือเหมือนกับว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ลูกค้าจะจะนำของของลูกค้านำมาเอง
อ๋
อืม
เนาะโดยโดยส่วนมาก
อ
ค่ะ
ค่ะโดยส่วนมาก
แล้วถ้าคนสนใจเหมาอะค่ะหนูถามราคาเหมานิดนึง
อืม
อ๋อราคาเหมาก็จะอยู่
อ่ะฮะ
น่ะเนี่ย
ที่เนาะ
ข้างๆเลยอ่ะ
step หนึ่งแต่ละ
อ่า
step ละอ่าลานหญ้าเราจะมีทั้งหมดหก step นะคะ
อ่า
อ่า step หญ้าจะมีทั้งหมดหก step แล้วทีนี้แต่ละ step ถ้าถ้าสมมติว่าลูกค้าจะเหมา จะอยู่ที่ step ละ สามพัน
โอ้คุ้มนะ
จะกางได้ หกถึงเจ็ด เต็นท์นะคะ
คุ้มอ่ะ
หกถึงเจ็ดเต็นท์ค่ะ
เอออันนี้คุ้มจริง
เออ
ใช่ค่ะ ก็คือลูกค้าจะมากี่ท่านก็ได้ จะกางกี่เต็นท์ก็ได้ใน
เออ
step ของของลูกค้าที่เหมาอะค่ะ
ก็ทักมาในเพจอีกทีนึงทักมา
ๆโอ้
ใช่ค่ะ
ถามพี่
แล้วก็ในส่วนที่ว่าถ้าลูกค้าไม่ได้เหมา step เนาะ
อ่ะฮะ
ก็เราก็จะรับจองเป็นที่หัวละสองร้อยเนาะแต่ต้องจอง
อืม
เออเออ
เพราะว่า
เพื่อความสะดวกเนาะ
เพื่อความสะดวก
ใช่เพราะพี่เขาจะได้จัดการคนด้วย
แล้วก็จะได้สิทธิ์
เออ
ได้สิทธิ์แล้วก็เป็นการที่แบบว่าถ้ามา
อืม
walk in คือเราก็ไม่กล้าการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะมี
ใช่ พี่ก็ดูแลคนยากเงี้ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าอ่าถ้าลูกค้าจองมาเนาะ
ใช่
อือฮึ
เราก็จะให้เราก็จะให้โอนมัดจำ
เราจะได้รู้ อ่า
ในส่วนของโอนมัดจำนี่คือเราจะให้โอนมัดจำเต็มจำนวนเนาะแล้ว
อืม
ครับ
อ่ะค่ะ
ทีนี้ในกรณีที่ลูกค้าเอ่อยกเลิก
อืม
ต้องแจ้งต้องแจ้งทางร้านก่อนเนี้ย
อ่าครับ
ก่อนล่วงหน้าสามวัน เราก็จะโอน มัดจำที่ลูกค้าโอนมาคือจะโอนให้เต็มจำนวนเหมือนกัน
อืมแต่ก็
เนี้ยค่ะแต่ต้องแจ้ง
อืม
เลื่อนได้ใช่ไหมพี่
เลื่อนได้เลื่อนได้ค่ะเลื่อนได้เลื่อนได้
อ่าเลื่อนได้นะ
อืมอันเนี้ยโอเคมากเลยนะ
เขาดูแลดีนะที่เนี่ยบอกให้เขาเดินดูตลอดนะ
ใช่เออหนูเห็นพี่แบบเดินดูรับลูกค้าตลอดเลยอ่ะคือ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เออ
โอเคเราเรื่องเราประทับใจตรงนี้มาก
บรรยากาศก็เริ่มเย็น
แล้วข้างล่างเมื่อกี้ที่เดินผ่านมาเหมือนจะทำห้องน้ำ
ใช่ค่ะกำลังจะทำห้องน้ำเพิ่ม
ๆเออ
อ่าฮะ
เพราะว่ายอดจองล่วงหน้าลูกค้า อ่า
<laughs> หนาแน่นเลยพี่
ใช่วันเสาร์ที่สิบเก้านี่คือร้อยร้อยบวกแล้ว
เออ
เราก็กำลังเร่งเพิ่ม
อือฮึ
จะให้ทันสิบเก้าค่ะ
เออ
ทันสิบเก้านี้นะคะสิบเก้าพฤศจิกาเนาะ
ใช่แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็มียอดจองมาไปถึงมกราเลย
เอาง่ายๆใครสนใจอ่ะจองเลย
จองเลยค่ะ
อิน inbox มาก่อน
ใช่
สบายใจด้วยสบายใจทั้ง
มีมี
ใช่
ลูกค้า
มีเบอร์ติดต่อไหมพี่เอาฝากเบอร์หน่อย
อ่ามีเบอร์ติดต่อได้ค่ะอ่าศูนย์เก้าสาม
อ่าฝากเบอร์พี่ลูกหมีหน่อย อ่าครับ
อ่าศูนย์หกสี่
อ่า
ห้าหกห้าแปดค่ะ
อ่า
อืมห้าหกห้าแปดเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะค
อืม
ค่ะ
นี่นี่เดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้อ่า
ะ ยังไงขอบคุณพี่ลูกหมีสำหรับข้อมูล
ฮ่าขอบคุณ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณ
มากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
พี่ก็
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ดูแล
ลูกค้า
มาก
ดีนะ
เหมือนกันนะคะ ลูกค้าน่ารักมากค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
<laughs> พี่น่ารักเช่นกันค่ะร้านโอเคมากรู้สึกประทับใจมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไว้เดี๋ยวชวนเพื่อนๆมา
เออ
แนะนำเลยที่นี่
ใครได้เห็นรีวิวนี้ก็
ยินดีมากเลยค่ะยินดีมาก
เออใครดูรีวิวนี้เราใน YouTube ก็มาตามกันได้
ใช่
สองร้อยถือว่าไม่แพงนะครับเพื่อนๆสำหรับบรรยากาศ
ไม่แพงค่ะ
และที่สำคัญคือเปิดใหม่
ข้างๆเออเปิดใหม่ด้วยเพิ่งเปิดได้ประมาณกี่เดือนนะพี่
เปิดใหม่ โอ้ยเดือนกว่าเองค่
อ่า
โอ
ะ
จะบ้อกให้นะเราสืบข้อมูลมาข้างๆเนี่ยเกินสองร้อยนะครับเพื่อนๆที่เราเลือกมานี่ก็สองร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวพาเพื่อน
เออ สองร้อยเปิดใหม่
เออสองร้อยเปิดใหม่ข้างๆเกินสองร้อย
คุ้มมากๆอืม
ก็เดี๋ยวพาดูกันเรื่อยๆอ่าเดี๋ยวไปพบกันยามเย็นนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมาก
เอาตอนนี้ก็พบกับ บรรยากาศยามเย็นนะครับเพื่อนๆ กับข้างแคมป์เราก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นทางลงไปนะ
อือฮึ
ตอนนี้ก็เวลาหกโมงให้เพื่อนๆทายคอมเมนต์คอมเมนต์มา
เออ
ว่ากี่องศาตอนเนี้ยหกโมงนะ เออ วันนี้มีลมทั้งวันนะ ถึงจะมีแดดก็ช่างแต่คือลมมันโกกตลอด
อืม
very good เลยร้านเนี้ยอ่ะ กลางคืนอ่ะเย็น
เนอะเออก็คิดว่ากลางคืนน่าจะเย็น
อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่ากี่องศา เออสภาพอากาศอยู่ไหนวะเนี่ยอ่าเจอแล้ว ตอนนี้ครับอำเภอวังน้ำเขียวหกโมงอะ เดี๋ยวรอก่อนนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อ่ะให้ดูชัด ยี่สิบหก
อ่า
แม่เหมือนก็เปิดแอร์เลยจริงๆพัดลมเนี่ยมาเนี่ยวันนี้ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยไม่ได้เปิดเลย
อืม
เดี๋ยวไปดูว่ากลางคืนจะหนาวขนาดไหนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปติดตามชมบรรยากาศตอนกลางคืนแล้วเรามีเมนูตอนกลางคืนด้วยนะ
อือฮึ
เออจะเป็นอะไรจะเมนูค้างแคมป์เรา <laughs> ช่วงเมนูค้างแคมป์เราจะเป็นอะไรนะวันนี้เดี๋ยวไปติดตามกันครับผม
เห็นไหม เก็บภาพบรรยากาศฝากทุกคน อันนี้ เราพาสมาชิกมา
มากี่คนมาสี่คนนะสี่
มีกุ้งเผาด้วยนะ
ตอนนี้เมนูยังไม่ได้เริ่มเลย
คนสองเต้น
เออ
ย่างไปแล้ว
ฮะ
นี่ไง นี่ไง
ย่างไปแล้วยังไม่ได้เริ่มกินนะอ่ะให้เพื่อนดูหน่อยอ่ะ
นี่อ่า
กุ้ง
กุ้งกุ้งจากสี่กุ้งจากตลาดสี่ของเมือง
ว้าว
อืม มาไกลนะกุ้งอ่ะ
ใส่แขนยาวหนาวเหรอ
ก็อากาศเย็นๆนะ ได้อยู่
อืม
ให้ดูเต้นเรา ต้นต้นตัวเนี่ยสร้างบ้านผู้พันเฮ้ยผู้กองเลื่อนยศให้อีก เอาครับก็มาพบกับเมนูข้างแคมป์นะครับช่วงเย็น นี่เป็น มาม่าหม้อไฟพริกเผาจาก
เอาหมูมา หมูปะ หมูอยู่นู่น
พริกเผาจากเมืองใต้นี่ ตอนนี้ก็รอกำลังเดือดนะครับเพื่อนๆแล้วก็มี
หมูย่าง
อ่าหมูย่างที่เรา ย่างไว้
อันนี้อันนี้กุ้งกุ้งแก่แล้วพร้อมกินเลยเพราะว่าเพื่อนขี้เกียจแกะ
กุ้งแก่แล้ว เออยังยังกินไม่หมดเออ แต่มารอชมก็ตอนนี้ก็โอ้เบาๆแต่กล้องเบาๆอ่ะบรรยากาศก็กำลังได้นะเราก็มาซดน้ำมันร้อน ง่ายๆขี้เมาก็ต้องซดน้ำมันร้อนนี่ดูหมูสไลด์เดี๋ยวมีกุ้งใส่อีกนะ
ได้อะไร เออเออมีกุ้งอีก
เออเอ้ยเอ้ยมีกุ้งให้นี่นะ ฮะ
กุ้งเอากุ้งมาใส่
อะไรวะ มีเดี๋ยวมีกุ้งใส่อีกอันนี้เป็นหมูสไลด์นะครับเป็นหมูสไลด์เออเดี๋ยวดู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 หมูนี่
เนี่ยนู่น
นะให้ดูหมูหน่อยนะ เออ นี่ ก็ไม่ต้องห่วงนะว่าเรากินไม่หมดก็มีมีตัวกินอยู่
ใคร ใครตัวกินใคร
คนนู้น
ฮะ
ไม่มึง
คนนู้น
ก็มี
อ่ะ มึงอ่ะ
ก็ก็มีก็มีผู้กับโบเดินลึกนะ <laughs> ช่วงนี้ ช่วงนี้ชี้แนะ เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตอนสุกนะเพื่อนเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู ครับผมก็วันนี้ก็ กำลังจะเดินทางกลับนะครับ เก็บของมาที่เรียบร้อยแล้ว พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศข้างหลังก่อนเดินทางกลับ นี่ ครับก็บรรยากาศตอนค่ำคืนนะ ก็บรรยากาศเย็นยิ่งดึกยิ่งเย็น ตอนเช้าก็แดดอ่อนๆ แต่มีลมพัดตลอดนะครับ ที่ ภูร่าเริงวังน้ำเขียว เจ้าของดูแลดีครับ ก็กำลังพัฒนาปรับปรุงเรื่อยๆ ข้างล่างก็มีห้องน้ำเพิ่มอีก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์และ subscribe นะครับ ให้กับหาแต่แนว channel นะครับ มีอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมอ่านเองตอบเอง บอกกันได้ยังไงยังไงเงี้ยไปไหน เออแล้วทริปต่อไปนะครับ เราจะไปกันที่ไหนก็ ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้
เอิญขำ